อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าเจ้า อยู่กับไผ่ห้างบานาเจ้า แล้วก็ยายมอนเจ้า
เจ้าหวัดดีเจ้า
เจอกันในสวนตอนเช้ากับยายมอนเจ้า
เก็บผักกูดก่อน
ยายมอนเก็บผักกูดเจ้า แกงกันแม่
แกงใส่ปลา
แกงใส่ปลา
ปลาลานเบาจอมบุก
อ๋อปลาโชกุนนะ
เอาตัวกุ้งจอมบุก
โชกุนไปหาปลามาแต่คืนเจ้า เช้านี้จัดเลยได้กับข้าวแล้ว ผักกูด ผักกูดปลูกในสวนนะเจ้า ต้นบ่ค่อยใหญ่เพราะว่าบ่ได้คุ้มฮึก่อนนั่นไปมันโดนแสง
ไข่มีหยอด กูด
มีหยอดแต่
มันไข่อันนั่นปุ่น เด็ดเอาหยอดรถเด็ดเอาดิกินเลย
แป้งปลูกแป้งบ่ใหญ่นะเจ้าผักกูดนี้คือแป้งแป้งแค่พอแกงนะเจ้าหนึ่งแป้งพอ แบบบ่ใหญ่ประมาณนี้ เป็นไรกินได้ อันนี้ใบอ่อนๆเดี๋ยวกินได้
สูนกันหมดอะค่ะ สูนกันผักกูดผักบุ้งก็สูนกันกะ
เอา เอาผักบุ้งใส่ตัวนั้นไหมเนาะ
ผักบุ้งใส่
นี่เหรอ นี่ยอดนะ กินเป็นยอดใบอ่อนๆนะเจ้า ไม่ได้ยอดนั่นลำไปเป็นหญ้าเนาะ ต้องมาเพี้ยวแล้วล่ะ ได้ได้ยังเจ้า
พอแล้ว
ได้แกงละนี่ ได้แกงแล้วเนาะกับข้าวบ้านเฮา หากินเนี่ยเจ้าในสวนในไร่ในสวนเขาเนี่ย <laughs> ต้องได้ซื้อหา ป่ะไปเดี๋ยวเขาไปแกงกันเจ้า พอละ โอ้ยปลูกผักกาดเอ้ยปลูกผักกาดผักบรอกโคลีพอไปต้องหอยกัดเจ้า เป็นหญ้าละ เหลือปลาเหลือปลา ปลาสกุลได้แต่คืนแล้ว
ปลาใส่กันเนอะมันจะชอบปลา
เนี่ยยิ้มฝนฝนฝนพวกเนี้ย
มีผัก
ถูกมือเหรอ มานะเจ้ากินข้าวงาด้วยกันนะเจ้า
อ่า แกงผักกูด
ฮะ เป็นไทยข้าวถ่ากับพักใหม่ๆ
อืม
อืม กูในสวนเขานะตา
กะหัว
อ่าน่ะ แล้วก็ปลาโชกุนหามา ปลาลูกปลา
ไปมามันนี่ มันได้ซื้อตลาดมาเนี่ยอันละ
เนาะ น่ะ
อืม
นี่ก็ต้มปลาในสวนไอ้ฝีมือไผหา โชกุนหา
คนหามเน็ตอยู่นะ
แกงผักแกงผักหวานเจ้ากับข้าวเขาแกงผักกูดเนาะต้มปลาเนี่ย ในน้ำพริกห้ากับก็ดอกตั้งพอแล้ว
ต้อง
ดอกตั้งก็คือเป็น อยู่ในป่านะหากินยากนั่นนะปะเนาะ
อืมของร้อยห้อยร้อย
นะ วันนี้กินของป่าของเขาเจ้า
เดี๋ยวล้างเลย
นั่นน่ะ
เอาแล้วนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะก็ขอฝากคลิปเพียงตัวอีก่อนนะจ๊ะเนาะ มักชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเจ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
อย่ามอนอย่าหมว่างเดี๋ยวนี้ไปท่ามากินด้วยกันเนาะ
มันไม่ ว่ามันมาไข่ให้ล้มเฮ็ดอะไรนะ